ไม่เคยมีใจให้ใคร มาก่อน ไม่เคยอ่อนให้ความรักเลย จะมีใครๆมากมายคุ้นเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิม จะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้ก็เธอ จากนี้จนวันตาย เธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนนั้น จะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอ ยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้เพื่อเธอ จากนี้จนวันตาย จะคืนสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ไม่ว่าวันไหนไม่ว่าเมื่อไร ฉันรักเธอ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ แล้วก็กราบสวัสดีนะคะ ท่านประธานนะคะ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะคะ ก็ดีใจมากวันนี้ได้มาร่วมงานนะคะ นาตะมวยไทยอีซูซุปี 4 นะคะ น้องๆเก่งมากนะคะ ความสามารถเยอะมาก ขอบคุณหน้าม้าด้วย น่ารักมาก โอเค ช่วยร้องอีกเพลงได้ไหม